หนังสือเสียง กินกบตัวนั้นซะ ตอน เทคโนโลยีเป็นเจ้านายที่ยอดแย่ ถ้าเราหมกมุ่นกับการสื่อสารผ่านเทคโนโลยีมากเกินไป เราก็จะเสพติดมันอย่างง่ายดาย จนทำให้เกิดผลร้ายแรง แทนที่จะลุกขึ้นจากเตียงนอน เรากลับง่วนอยู่กับการเช็คทุกการแจ้งเตือนของโทรศัพท์มือถือ จากนั้นก็รีบเปิดคอมพิวเตอร์เพื่อติดต่อกับการสื่อสารในช่องทางอื่น ทั้งที่ยังไม่ได้ดื่มน้ำ กินมื้อเช้า หรือแม้แต่แปรงฟันเลยด้วยซ้ำ ผลการวิจัยพบว่า ปัจจุบันคนเราหยิบโทรศัพท์มือถือขึ้นมาบ่อยครั้งที่สุดอย่างไม่น่าเชื่อ งานวิจัยหนึ่งระบุว่าเราหยิบโทรศัพท์มือถือประมาณ สี่สิบหก ครั้งต่อวัน อีกงานวิจัยหนึ่งพบว่าตัวเลขถึง แปดสิบห้า ครั้งต่อวัน ผู้คนใช้โทรศัพท์มือถือมากกว่าที่ตัวเองคิดถึงสองเท่า ลูกค้าของผมคนหนึ่งพบว่าตัวเองผูกติดอยู่กับคอมพิวเตอร์ และจะต้องคอยตอบผ่านอีเมลวันละหลายชั่วโมง ยิ่งเขาใช้เวลาอยู่กับคอมพิวเตอร์มากเท่าไหร่ เขาก็ยิ่งทำงานสำคัญๆอื่นเสร็จน้อยลงมากเท่านั้น ความเครียดจากงานที่คั่งค้าง พอกพูนเริ่มก่อตัวขึ้นเหมือนน้ำป่าไหลหลาก ก็ส่งผลกระทบต่อบุคลิกภาพ นิสัยการนอนของเขา การเลิกผูกติดกับคอมพิวเตอร์ ยกเลิกการรับข่าวสารที่ไม่จำเป็นผ่านทางอีเมล ตั้งระบบส่งข้อความอัตโนมัติ นักเขียนคนหนึ่งเคยเล่าว่าในนิตยสารฟอร์จูนว่าหลังจากกลับจากพักร้อนสองอาทิตย์ เขาเช็คอีเมลแล้วพบว่ามีอีเมลรออยู่กว่า เจ็ดร้อย ฉบับ เขาลองคำนวณคร่าวๆว่าถ้าจะเปิดดูอีเมลทั้งหมดคงต้องใช้เวลาหนึ่งสัปดาห์แน่ๆ จากนั้นเขาก็หันมาให้ความสนใจกับงานที่สำคัญต่อตัวเขาและบริษัทจริงๆ เขาอธิบายไว้ว่า ผมเริ่มตาสว่างเวลาที่มีใครสักคนส่งอีเมลมาหาผม นั่นไม่ได้หมายความว่าเขาคนนั้นจะมีสิทธิ์บังคับให้ผมตอบกลับ ถึงแม้คนส่วนใหญ่จะไม่สามารถลบอีเมลทั้งหมดทิ้งในคราวเดียวกันได้ แต่คุณก็สามารถเลือกลบและมองข้ามสิ่งที่คุณยังไม่ให้ความสำคัญในตอนนี้ได้ จงกล้าที่จะกำจัดอีเมลที่ไม่ได้เกี่ยวข้องกับเป้าหมายและความสำคัญของคุณ มักมีคนถามผมในสัมมนาว่า แล้วคุณไม่ต้องใช้เทคโนโลยีเพื่อการติดต่อสื่อสารเลยหรือไง ผมตอบว่าถ้ามันสำคัญจริงๆ ใครบางคนเขาก็จะบอกเรื่องนั้นกับคุณเอง คนจำนวนมากเลิกรับข่าวสาร แต่น่าประหลาดที่พวกเขายังคงรับรู้เรื่องราวต่างๆได้อย่างครบครันเหมือนเดิม คุณเองก็ควรทำเช่นนั้นเหมือนกัน